เปิดกล้องถ่ายรูปออกค่ะ นับเลขพร้อมกันค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ภาษาอังกฤษค่ะ one
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ภาษาจีนด้วยค่ะ 一หนึ่ง 二 三 四 สี่ 五 六 สี่ 八 九 โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยอ่ะปิดกล้องถ่ายรูปเลยค่ะ เก่งมาก กล้องถ่ายรูปออกค่ะนับเลขพร้อมกันค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ภาษาอังกฤษค่ะ one
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ภาษาจีนได้ไหมคะ อีหนึ่งพร้อมกัน
一หนึ่ง 二 สอง
三 四 四 สี่ 五 ห้า 六 สี่ เจ็ด 八 九 โอ้โห เยี่ยมเลยอ่ะปิดกล้องถ่ายรูปไว้ค่ะ กล้องถ่ายรูปเลยค่ะนับเลขพร้อมกันค่ะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10
ภาษาอังกฤษค่ะ one
2 3 4 5 6 7 8 9 10
ภาษาจีนได้ไหมคะ ได้พร้อมกัน อีหนึ่ง 三 สาม สี่ 五 六 หก สี่ 八 九 十 โอเค เก่งมาก ปิดกล้องถ่ายรูปได้ค่ะ นับเลขพร้อมกัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
10 10พอค่ะภาษาอังกฤษค่ะ one
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ภาษาจีนได้ไหมคะ อีหนึ่ง 四 สี่ 五 六 สี่ 八 九 โอ้โห ยอดเยี่ยมเลย ปิดกล้องถ่ายรูปได้ค่ะ เก่งมากเลย